สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเมียหลวงจับกิ๊กคาบ้านจังๆที่แท้เมียน้อยคือเพื่อนสนิทเมียหลวงไลฟ์เฟซบุ๊กนาทีบุกบ้านตัวเองเพื่อจับชู้ของสามีหลังเรื่องมาโป๊แตกเพราะลูกโทรหาพ่อจะเอาบัตรประชาชนกับทะเบียนบ้านไปสมัครเรียนแต่พ่อไม่รับสายเพราะกำลังนอนอยู่กับเมียน้อยจากคลิปจะเห็นว่าเมียหลวงมีการพูดคุยกับเมียน้อยลักษณะว่าเป็นเพื่อนที่รู้จักกันมานานซึ่งตัวเมียน้อยก็มีลูกอยู่แล้วโดยเมียหลวงถามว่าทำได้อย่างไรอีกฝ่ายตอบว่าผู้ชายบอกว่าเลิกกับเมียหลวงแล้วเมียหลวงจึงตอบกลับว่ารู้ตั้งนานแล้วว่าทั้งคู่แอบเป็นชู้กันแต่เมียน้อยบอกว่าแค่คุยถ้ารู้แล้วทำไมถึงไม่บอกเมียหลวงจึงตอบว่าอยากให้ผู้ชายหยุดเองแต่ผู้ชายกลับไม่หยุดซ้ำยังไล่เมียหลวงออกจากบ้านเหมือนหมูเหมือนหมาระหว่างที่เมียหลวงระบายความเจ็บช้ำใจเมียน้อยบอกว่ามึงจะเอาคืนไหมผัวมึงทำให้เมียหลวงเริ่มอารมณ์ขึ้นส่วนตัวผู้ชายเอาแต่พูดว่าอายเขาและพยายามจะเดินหนีออกจากบ้านก่อนจะขับรถกระบะออกไปในช่วงท้ายๆคลิปเมียหลวงมีการหยิบอาวุธคล้ายจะทำร้ายอีกฝ่ายทางเมียน้อยก็บอกว่าถ้าแน่จริงตัวต่อตัวอย่าใช้อาวุธเมียหลวงระบายความในใจต่อว่ารู้แล้วว่าสามีมีคนอื่นมา 4-5 เดือนเพราะกลับบ้านเกือบเช้าทุกวันหลังจากนั้นทั้งคู่ก็ได้มีการลงไม้ลงมือกันก่อนที่สามีจะกลับมาแล้วเข้ามาห้ามปรามจนช่วงก่อนจบคลิปพบว่าเมียน้อยได้รับบาดเจ็บที่หัวมีเลือดไหลแต่ยังมีการพูดท้าทายเมียหลวงบอกว่าแน่จริงมาตัวตัวกันกูไม่กลัวมึงเลยสักนิดส่วนสามีก็ได้แต่พูดว่าร้อนหอบจนจะหายใจไม่ออกก่อนจะพาเมียน้อยขึ้นรถแล้วขับออกไปทั้งนี้คลิปวิดีโอดังกล่าวถูกเผยแพร่ตั้งแต่ช่วงกลางดึกของคืนวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2564 ซึ่งพบว่าเช้าวันที่ 8 กุมภาพันธ์เวลาประมาณ 9 โมงเช้ามียอดวิวกว่า 3 ล้านแล้วท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ